บ้านนี้ดีทุกสิ่งบ้านนี้ดีทุกอย่างมีทั้งเพื่อนร่วมทางมีทั้งเพื่อนร่วมใจบ้านไหนมีปัญหามาปรึกษาเราได้เมื่อยามที่เหงาใจ ต้องการใครสักคน บ้านของเราแสนสุขเมื่อทุกข์ใจไม่บ่นจะยอมจะสู้ทนเพื่อคนที่รักเราบ้านของเราสุขสันต์ทำให้ฉันคลายเศร้ามีคนที่รักเรามีคนที่เข้าใจ
เฮ้ย ให้ดู
เอ้ย การงานสร้าง โอ้ย
เข้าห้องน้ำ
โอ้ย
ไม่มีอะไรทำกันหรือยังไงฮะ ถึงได้มานั่งดูหนังโป๊เนี่ยฮะ
คือ ไม่ใช่เป็นหนังโป๊ครับเป็นหนังเอ็ก
เออ บ้า หนังเอ็กไม่ใช่หนังโป๊ เฮ้ย อะไรเนี่ย
จะหนังเอ็กหรือหนังโป๊มันก็เหมือนกันนั่นแหละ นี่มันที่ทำงาน อยากดูก็ไปดูที่อื่นเลยไป
โอ้ย
ไม่ใช่
นี่ก็ยังจะเล่นอีกนะ
เอ้า
เข้าใจผิดแล้วผมก็ ไม่ได้ตั้งใจจะดูหรอกครับเขาส่งมา
ไม่ใช่พวกผมไม่ใช่คนแบบนั้น
ครับ
พวกผมอะยิ่งกว่านั้น
ฮะ อะไร
<laughs> ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ดู
มันใช่เวลาไหม
โอ้ย
หื
ใช่ป่ะแชมป์
คือจริงๆแฟมแล้วก็ไม่อยากดู อะไรพวกนี้หรอก พวกพี่ก็ไม่ช่วยผมเลย
เออ
นี่เดี๋ยวก็ช่วยแล้วไง
ทำไมอ่ะ เออเกี่ยวอะไรพี่วะ
ก็ช่วยแล้ว
เอาล่ะพอทั้งสามคนเลย ลิศไม่คิดเลยนะว่าแฟมจะเป็นคนแบบนี้
เดี๋ยวอลิส คือแฟมอธิบายได้ คือทุกอย่างที่ดูกันเนี่ยคือบอสเขาสั่งมา
พอเลย บอสเนี่ยนะ จะมาสั่งให้พวกเธอทำอะไรแบบนี้ บอสไม่ใช่คนสับปะดุนแบบนี้แน่นอนอะ
คือเอาพูดง่าย ผมเป็นพยานได้ครับ
เนี่ยผมได้ยินอะเต็มสองหูเลย
บ้ากันไปหมดแล้ว ทั้งบอส ทั้งลูกน้อง ทั้งเจ้าของบ้าน ลามกกันทั้งนั้น
อ้าว ทำไมรู้สันดานอย่างเงี้ย
อะไรกันอะไรกันอลิสอะไรใครลามกอะไร
ก็บอสกับพวกนี้ไง ลามกกันทั้งนั้น งานการไม่ทำอะไรกันแล้ว มัวแต่มานั่งดูหนังโป๊กันอยู่ได้เนี่ย
เออหนังโป๊มันก็ดูดีนะเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นพี่ให้พวกเนี้ยไปหาหมอมาให้พี่
จริงด้วยครับ ผมหามาได้แล้วครับ หมอทางเลยครับมีเป็นอัลบั้มเลย
ไหนไปดูสิ
หมอเลือกได้ตามสบายเลย
เออขาวดีนะไอ้บ้านี่มันหมอนวด
นี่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 ดวงผม
เออ โอ้โหอีกคน
ของผมสายลายสายลาย
อีกคน
นะ
สายลาย
เออนี่เอางี้ดีกว่า
ไหน
ดูของผมดีกว่าอันนี้สายลายกระจอกของผมนี่สวยเซ็กซี่อวบอัน
ไปกันใหญ่แล้วพวกมึงไปกันใหญ่แล้ว
อะไรกัน
อะไรเนี่ย
ไอ้ที่กูให้ไปหาหมอเนี่ย ไม่ใช่หมอนวดกูให้ไปหาหมอฮวงจุ้ย
ผมไม่บอกแต่แรกล่ะ
โอ้ย แล้วก็บอกให้ไม่บอกให้หมดเปลือกอ่ะ
บอก
นี่นี่นี่
ไอ้ที่กูให้ไปหาหมอนะไม่ใช่หมอนวด กูให้ไปหาหมอฮวงจุ้ยมาไปดูแลบ้านลูกค้า
อ๋อผมก็นึกว่า
ไม่เกี่ยวเลย
เอ้ามันเป็นนิสัยเราไม่ใช่เหรอ
อะไรอลิส
แน่ใจเหรอคะบอส
แน่ใจสิอลิสเห็นพี่เป็นคนยังไง
ค่ะบอส
โอ้โหไงวันนี้กินข้าวอิ่มยัง
อิ่มแล้วพ่อ
เอาช่วงนี้เวลาว่างก็ซ้อมน้องมุกเลย
อ่ะ
นี่ไม่พ่อคิดมุกใหม่ออกมุกหนึ่ง
จริงป่ะเนี่ย
จริงสิมุกใหม่ๆคิดออกเมื่อกี้เอง
เหรอ
เออรู้ว่ามุกอะไร
มุกอะไรพ่อ
หัวอะไรตูด
โอ้
<laughs> ได้ไวป่ะไวป่ะ
ไวอยู่แล้ว
อย่างนี้ที่เรียกว่าอะไร
หัว
หัวอะไร
หัว
นี่
ไหล่
นี่อะไร
ตูด
อ่ะ
หัวไหล่ตูด
อ่ะ
หัวไหล่ตูด
อ่ะ
หัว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 หนูจะแตกหรอพ่อ
โอ้โห นี่แค่ซ้อมๆซ้อมๆเฉยหัวไม่แตกหรอกแหมแค่นี้เองนี่นั่งกินข้าวพักเที่ยงรอนานแล้วเนี่ย โอ้โห
แหมแอบมานั่งเล่นอยู่นี่เอง
พักเที่ยงครับผู้จัดการพักเที่ยงครับมา
กินข้าวยังครับเนี่ย
กินแล้วครับผม
อ๋อครับ
เฮ้ยพูดถึงแม็กพอเห็นแววเลย ถ้า ดีขึ้นทุกอย่างนะ จะเอาคนนี้ไปเล่นตลกด้วยเลย มีแววได้ไหม ได้นี่เล่นได้ปะเนี่ย
ได้
ได้ครับ
ได้เหรอช่วงที่เราหยุดจากงานตรงนี้ไง
ผม
เสาร์อาทิตย์เราก็หยุดใช่ไหมเสียให้เราหยุดเราก็หยุด ไปเล่นตลกกันเนาะ นะได้แล้วมาจับมือกันจับมือกันจับมือกันงั้นเราก็มาอยู่ทีมเดียวกันแล้วนะตั้งทีมมาเลยนะตั้งทีมมาเลยพอมีงานตลกก็ไปเล่นด้วยกันเนาะดีไหม มีผู้จัดการมีแม็กมีพจน์นะเป็นไปเล่นด้วยกันเลย3 คนนะ พอมีงานก็ไปเล่นด้วยกัน3 คนเลยนะผู้จัดการไปด้วยได้ปะเนี่ย
ได้ครับผม
ได้แล้วยังเกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
จานเสีย
เกียร์เป็นทู่
ว้ายกูไม่เป็นเชี่ย
ได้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 ยังสวัสดี
สวีดัต
แขกผู้มีเกียรติ
เกียรติและผู้มีแขก
ที่มาที่นี่
ที่มีที่หน้า
มาดูนักร้อง
มาดองนักรู้
นักร้องของเรา
นักเราของร้อง
ว้าว <laughs> เล่นไม่ได้หยาบคาย
<laughs>
เอาพี่จะตกใจอะไรกันเราไม่ได้ดูหนังโป๊แล้ว
อ๋อ
ครับ
หาอะไรกันอีก ไม่ต้องหาแล้วได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาไปให้บอสดูก่อน
เออเมื่อกี้พวกพี่ตกใจอะไรกันเราไม่ได้ดูหนังโป๊แล้วเราดูหมอดู
ก็รู้อยู่ไม่ตกใจได้ไง จะหาว่าเราดูหนังโป๊บ้าหรือเปล่าเฮ้ยเย็นๆนี้เราไปเที่ยวกัน
คนนี้ดีไหมคะบอสกระแสตอบรับดีมาก ดูน่าเชื่อถือแล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ไหนมาดูสิ เฮ้ย นี่มันหมอดูฮวงจุ้ยหรือว่านางงามกันแน่เนี่ย
ไหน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 บอส
เฮ้ยเฮ้ย
แม่เจ้าเว้ย
เฮ้ยไหน
โอ้โห
อะไร
สวยกว่าที่เราดูเมื่อตอนกลางวันอีกอย่างเงี้ยต้องจ้างมาอยู่บริษัทเราประจำดีไหมครับบอส
ดีนะก็คงจะดีนะจะบ้าเหรอ
เอา
เฮ้ยพวกเองอะต้องดู เขาก่อนว่าการงานเขาเป็นยังไง ที่เขาทำที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
เนาะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเห็นแค่สวยสวยแต่ต้องเก่งด้วยถึงจะดี
ไม่ใช่ต้องเห็นด้วยไง
<laughs> ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้เจอนะ
อืม
โอ้ย
โอ้โห เป็นไงบิลลี่ นั่นแหละดีแล้วถ้าเขาเก่งนะ ก็ยังไงเดี๋ยว ฝากอลิสนะครับเอามาเข้ามาช่วยในบริษัทเราเนาะ
ได้ ค่ะบอส
อ่า
แหมถึงกับพุ่งกันเข้ามาเลยนะ
นั่นสิไอ้พวกนี้เห็นคนสวยไม่ได้ทุกทีอะเป็นอย่างนี้ทุกทีไอ้พวกเนี้ย
แล้วผมไม่ชอบหรอครับ
ชอบสิ ไอ้ <laughs> บิลลี่มึงก็ชอบพูดเล่นอยู่เรื่อยเลยเอออลิส
ค่ะบอส
พี่ฝากให้หมอคนเนี้ยติดต่อหมอคนเนี้ยนะให้เขาช่วยในบริษัทของเราหน่อยเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะบอส
อืมเราจะได้จัดเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าไปเลย
ค่ะ
เออสำหรับดูการดูฮวงจุ้ย
เอาเป็นไงล่ะแฟม เห็นหมอสวยๆแล้วอึ้งไปเลยเหรอ
เปล่ากำลังคิดว่าหน้าตาแบบเนี้ยเป็นหมอได้ยังไง
คนสวยๆเป็นหมอไม่ได้ได้ไง
อืม
เฮ้ยอย่าพูดไปขนาดนั้นดิสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นยังไงพวกเราอ่ะต้องเจอตัวจริงเขาก่อนแล้วก็ดู วิถีของเขาก่อนเนาะการงานของเขาว่าเป็นยังไงงานที่เขาผ่านมา
โอ้ย ไปไปไปทำงานเถอะ
ไปไปไป
ไปไปแยกย้าย
เสียสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเลิกงานกันแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ
ครับผมเสีย
อ๋อกำลังจะกลับบ้านกันเนาะ
ครับ
อ่าครับ
ขอบคุณเสี่ยหนึ่งนะครับ ที่ให้ผมกับพ่อมาทำงานที่นี่ ขอบคุณครับ
เออเออแม็กโอเคตั้งใจทำงานช่วยพ่อนะลูกนะแล้วก็โรงเรียนเปิดเทอมอย่าลืมไปเรียนล่ะ อ่าโอเค
ครับผม ขอบคุณครับ
เสียสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับเสียครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านที่เราสร้างเสร็จต้องย้ายไปไสใหม่แต่ที่ไม่ย้ายไป คือใจที่ผูกพัน จะร่วมกันสร้างบ้านจับมือกันให้แน่นอาจอยู่คนละแดนแต่ใจเรารักกัน บ้านนี้ดีสำเร็จเสร็จทุกงานทุกที่ขอบใจนะคนดี ที่คบเด็กสร้างบ้านอย่างฉัน